สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน พบกับไกด์แพรอีกเช่นเคยนะคะ พวกเรามาในนามบริษัททัวร์พี่แพร Go to Travel ก่อนอื่นไกด์ขอแนะนำคนขับรถของเราในวันนี้ก่อนค่ะ พี่สมทรงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ไกด์จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมท่องเที่ยวในจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ นั่นก็คือพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองค่ะ พระบรมมหาราชวัง หรือพระราชวังพระนคร เป็นพระราชวังที่ประทับของพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ และภายในพระบรมราชวังนะคะ ยังมีวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นให้พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา และมีพระราชประสงค์ให้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และเป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะว่ามีแต่ส่วนพุทธาวาสไม่มีส่วนสังฆาวาสค่ะ อาณาเขตของพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทิศเหนือ ติดกับท้องสนามหลวง ทิศตะวันออก ติดกับกระทรวงกลาโหม ทิศใต้ ติดกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ทิศตะวันตก ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ภูมิศาสตร์ของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรค่ะ เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับที่ หกสิบแปด ของไทย เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบสาม ของโลก และเป็นเมืองหลวงที่มีพื้นที่กว้างเป็นอันดับที่ สี่ ของภูมิภาคอาเซียนค่ะ คำขวัญประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ ก่อนที่ไกด์จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปเที่ยวชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไกด์จะมาเล่าประวัติความเป็นมาคร่าวๆ ให้ลูกทัวร์ได้รู้สักนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปนั่นเองค่ะ พระบรมมหาราชวัง เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังตำบลบางกอก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองประเทศ และเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีค่ะ การก่อสร้างพระราชวังหลวงเริ่มขึ้นพร้อมกับการสร้างพระนครเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยสร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นที่อยู่ของพระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนทั้งหลาย ดังนั้นพระองค์จึงโปรดเกล้าให้ย้ายไปอยู่สถานที่แห่งใหม่ตั้งแต่คลองใต้วัดสามปื้มจนถึงคลองเหนือวัดสามเพ็ง เริ่มดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หลังพระราชพิธียกเสาหลักเมืองแค่หนึ่งวันค่ะ และการก่อสร้างพระบรมมหาราชวังวันที่ หก พฤษภาคม ก่อนจะมีการเฉลิมพระราชมณเฑียรในวันที่ สิบสาม มิถุนายน แต่ขณะนั้นพระราชมณเฑียรสร้างด้วยเครื่องไม้และสร้างเสาระเนียดล้อมรอบพระราชวัง เพื่อประกอบราชพิธีปราบดาภิเษก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระราชมณเฑียร พระมหาปราสาท เปลี่ยนเสาระเนียดจากเครื่องไม้เป็นก่อกำแพงอิฐ สร้างประตูรายล้อมพระบรมมหาราชวัง ตลอดจนสร้างพระอารามในพระราชวังหลวงคือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ เมื่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรเป็นการถาวรแล้ว ก็ได้โปรดเกล้าให้มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเต็มตามแผนราชประเพณีอีกครั้งหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ พระบรมมหาราชวังได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม ขยายอาณาเขต และบูรณปฏิสังขรณ์มาในทุกรัชกาล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ พระราชอนุชา ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงบัญญัติให้เรียกพระราชวังหลวงว่า พระบรมมหาราชวัง นั่นคือ ทรงบัญญัติให้ใช้คำว่าบรม สำหรับฝ่ายวังหลวง และประวร สำหรับฝ่ายวังหน้า พระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าจึงเรียกว่าพระบวรราชวัง เมื่อสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว พระราชวังหลวงก็ยังใช้คำว่าพระบรมมหาราชวังจนมาถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ปัจจุบันพระบรมมหาราชวังมิได้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีแล้ว เนื่องจากมีสิ่งปลูกสร้างอยู่อย่างแออัด ทำให้ขวางทางลมในฤดูร้อนที่ประทับในพระบรมมหาราชวังจึงร้อนจัด ทำให้พระมหากษัตริย์และพระบรมราชานุวงศ์ประชวรกันอยู่เสมอ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงย้ายที่ประทับถาวรไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมกับคลองสามเสนที่พระราชวังดุสิตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ส่วนวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้น พร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวัง และการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันส สามร้อยยี่สิบห้า โดยสร้างตามประเพณีการสร้างพระอารามหลวงในเขตพระราชวังที่มีมาตั้งแต่ในอดีต เช่นวัดมหาธาตุในพระราชวังกรุงสุโขทัย และวัดพระศรีสรรเพชญในพระราชวังกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ลักษณะสำคัญของพระอารามหลวงในพระราชวัง คือมีเขตพุทธาวาสแต่ไม่มีเขตสังฆาวาส มูลเหตุแห่งการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้น นั้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ซึ่งอัญเชิญมาจากกรุงศรีสัตนาคณหุตหรือประเทศลาว แล้วนำมาประดิษฐานไว้ที่โรงด้านหน้าพระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี แล้วโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เข้ามาประดิษฐานในพระอุโบสถพระอารามใหม่ ในวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด และพระราชทานนามพระอารามว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อแรกสถาปนามีปูชนียสถานอันเป็นหลักสำคัญของพระอารามพร้อมบริบูรณ์คือ พระเจดีย์ พระอุโบสถ พระวิหาร และหอไตรนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามกันแล้ว ก่อนที่เราจะลงไปเที่ยวชมภายในวัดนะคะ ขอให้ลูกทัวร์เช็คสัมภาระและของมีค่าในรถก่อนที่จะลงรถให้เรียบร้อยนะคะ ลูกทัวร์คนไหนต้องการน้ำ ยาดมพัด สามารถบอกไกด์แพรได้เลยนะคะ ไกด์แพรจะนำไปให้ลูกทัวร์เองค่ะ พระบรมมหาราชวังสามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเขตพระราชฐานอันเป็นพื้นที่สำหรับเป็นที่ประทับ และบริหารราชการแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ค่ะ โดยเขตพระราชฐานสามารถแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน เขตพระราชฐานชั้นหน้า นับตั้งแต่ประตูวิเศษชัยศรีถึงประตูพิมานชัยศรี ไม่นับรวมบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมทั้งบริเวณรอบนอกกำแพงชั้นในของพระบรมมหาราชวัง เป็นที่ตั้งของหน่วยราชการต่างๆ และที่ทำการของทหารรักษาพระราชวัง เช่น สำนักพระราชวัง กรมราชเลขานุการในพระองค์ เป็นต้นค่ะ เขตพระราชฐานชั้นกลาง เป็นที่ประดิษฐานของพระที่นั่งบุษบกมาลามหาจักรพรรดิพิมาน พระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ ในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสูรยนพิมาน พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท และพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท เขตพระราชฐานชั้นกลาง นับตั้งแต่ประตูพิมานชัยศรี ถึงประตูสนามราชกิจ เป็นที่ตั้งของปราสาทราชมณเฑียร ทั้งสถาปัตยกรรมไทยและตะวันตก ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีฉัตรมงคล ประกอบไปด้วย หมู่พระมหามณเฑียร หมู่พระที่นั่งจักรีปราสาท หมู่พระมหาปราสาท พระที่นั่งบริเวณสวนศิวาลัย ส่วนเขตพระราชฐานชั้นใน นับตั้งแต่ประตูสนามราชกิจ จนถึงแถวเต้งทางทิศใต้ เป็นเขตสำหรับผู้หญิงล้วน ผู้ชายที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปห้ามเข้า ยกเว้นองค์พระมหากษัตริย์ หากจะเข้าต้องมีการโขน กำกับดูแล โขนคือตำรวจหญิงที่คอยกำกับดูแลความเรียบร้อยในเขตพระราชฐานชั้นในค่ะ เป็นที่ตั้งของพระตำหนัก ตำหนัก เรือนของพระมเหสี พระราชเทวี พระชายา พระราชธิดา เจ้าจอมมารดา เจ้าจอมข้าราชการบริพาร และข้าราชการฝ่ายในค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ จุดที่ไกด์จะพาจะพาไปชมก็จะมีกลุ่มพระอุโบสถ กลุ่มฐานไพที กลุ่มอาคารประกอบ และพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ จุดแรกที่ไกด์จะพามาชมนะคะ คือกลุ่มพระอุโบสถค่ะ ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ คือพระอุโบสถตั้งอยู่ส่วนใต้ของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีซุ้มประดิษฐานเสมารวมแปดซุ้ม พระอุโบสถมีขนาด สิบห้า ห้อง มีทางขึ้นพระอุโบสถ หก ทาง ราวบันไดก่ออิฐฉาบปูน ตอนปลายทำเป็นเสาเม็ดทรงมน และประดับพื้นพระอุโบสถ มีบันไดทางขึ้นมุขทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้านละสามทาง บันไดกลางตรงกับพระทวารใหญ่เป็นทางเสด็จพระราชดำเนินโดยเฉพาะ ส่วนบันไดอีกสองข้างสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ บริเวณพื้นเฉลียงสองข้างบันไดตั้งสิงห์สำริดซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปะแบบขอมมีทั้งหมดหกคู่ ตัวพระอุโบสถมีระเบียงเดินได้โดยรอบ มีหลังคาเป็น พาลัยคุม รับด้วยเสานางรายปิดทองประดับกระจกทั้งต้น ผนักระเบียง รับเสานางราย ทำเป็นลูกฟัก ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีอย่างจีน ตัวพระอุโบสถมีฐานปัดรับอีกชั้นหนึ่ง ประดับครุฑยุดนาค หล่อด้วยโลหะปิดทอง มีเสารายเทียนหล่อด้วยทองแดงล้อมรอบทั้งสี่ด้านค่ะ หลังคาลดสี่ระดับ สามซ้อน มีช่อฟ้าสามชั้น ปิดทองประดับกระจก มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผาเคลือบสี ประดับช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ นาคสะดุ้ง หน้าบันเป็นไม้หลักลายรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ โดยมีลายกนกเครือเถาปิดทองเป็นลายก้นขดค่ะ ปลายลายเป็นรูปเทพพนม ประดับอยู่โดยรอบ เมื่อเข้าภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะเห็นผนังพระอุโบสถ พระพุทธรูป ซึ่งผนังพระอุโบสถในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเขียนลายรดน้ำพื้นชาดแดง ต่อมารัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้ปั้นรูปพุ่มข้าวบิณฑ์ปิดทองประดับกระจกเพื่อให้เข้ากับผนังมณฑปปิดทองประดับกระจกฝาผนังรอบนอกเป็นลายรดน้ำปิดทองรูปกนกเครือแย่งทรงข้าวบิณฑ์ดอกใบพื้นสีชาดค่ะ ฝาผนังด้านในเหนือประตูด้านสกัดเป็นภาพเรื่องมารวิชัยเรื่องไตรภูมิ ส่วนฝาผนังด้านยาวเขียนภาพเทพชุมนุมตามแบบที่สืบเนื่องมาจากสมัยอยุธยา ฝาผนังระหว่างหน้าต่างเขียนภาพเรื่องปฐมสมโพธิ พระทวารกลาง พระทวารใหญ่สูงแปดศอกคืบ กว้างสี่ศอกคืบ ตัวบานเป็นบานประดับมุกลายช่องกลม ส่วนพระทวารข้างเป็นพระทวารรองสูงเจ็ดศอก กว้างสามศอกหนึ่งคืบสิบนิ้ว ตัวบานเป็นบานประดับมุกกายเต็ม ซึ่งบานพระทวารทั้งสองแห่งนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ประทานความเห็นว่าเป็นฝีมือที่น่าชมยิ่ง ตั้งใจทำแข่งกับบานที่ทำครั้งแผ่นดินพระเจ้าบรมโกศ ซึ่งอยู่ที่วิหารยอด ผนังด้านในโดยรอบนะคะ เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยสีฝุ่นผสมกาว เหนือกรอบประตูต่างรอบพระอุโบสถเขียนภาพปฐมสมโพธิ แสดงภาพพุทธประวัติของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผนังหุ้มกองด้านหน้า ปรากฏภาพมารผจญ ภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผม และทรงชนะพญามารตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ผนังด้านทิศผนังทางทิศด้านทิศเหนือนะคะ ตั้งต้นจากด้านหน้า เป็นเรื่องต่อเนื่อง จากตอนตรัสรู้เรื่อยมาจนถึงเสด็จปรินิพพาน และการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุผนังหุ้มกองด้านหลังเป็นภาพไตรภูมิ โดยเขียนเฉพาะเรื่องกามภพหรือกามาวจภูมิ ผนังระหว่างช่องหน้าต่างเขียนเรื่องทศชาติชาดก ขอบล่างหน้าต่างตอนล่างทิศด้านเหนือนะคะ เป็นภาพกระบวนพยุหตรา สกลมาศ ด้านทิศใต้เป็นภาพกระบวนพยุหตราชลมาศ เหนือกรอบประตูหน้าต่างเป็นภาพจิตรกรรมพระพุทธรูปปางต่างๆ เขียนบนแผ่นกระจกใส่กรอบไม้ฉลุลายปิดทอง ประดับไว้กลุ่มละสามภาพ รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดสิบสอง ภาพด้วยกันค่ะ พระพุทธรูปสำคัญภายในพระอุโบสถนะคะ พระพุทธรูปมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนตอนต้น ทำจากหินหยกสีเขียวเข้มทึบแสง ปางสมาธิ ขนาดหน้าตัก สี่สิบสาม เซนติเมตร สูง ห้าสิบห้า เซนติเมตร ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ช่วงเดือนมีนานะคะ เดือนแปด วันเข้าพรรษา และเดือนสิบสอง หลังวันลอยกระทงหนึ่งวันนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงขององค์พระแก้วมรกตอยู่เสมอ โดยจะมีสามเครื่องทรงค่ะ คือเครื่องทรงฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระพุทธรูปที่รัชกาลที่สามทรงสร้างอุทิศให้กับรัชกาลที่หนึ่งแล้วก็รัชกาลที่สองค่ะ ศิลปะรัตนโกสินทร์ปางห้ามสมุทรสูงสามเมตร ทรงเครื่องต้นพระจักรพรรดิราช เป็นพระพุทธรูปสำริดหุ้มทองคำ ทรง ยาราชาวดี เครื่องต้นประดับนวรัตน์ใช้ทองคำเท่ากับทองที่หุ้มพระศรีสรรเพชญในสมัยอยุธยา ต่อไปเป็นพระสัมพุทธพันนีรัชกาลที่สี่ทรงสร้างในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ตามอย่างพุทธลักษณะที่พระองค์ทรงสอบสวนได้ สร้างจากกระไหล่ทองคำ ปางสมาธิหน้าตักกว้าง สี่สิบเก้า เซนติเมตร สูงถึงพระรัศมี หกสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร มีการเปลี่ยนพระรัศมีเป็นสีต่างๆตามฤดูกาลพร้อมกับการเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตค่ะ เมื่อเดินไปด้านข้างพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นหอระฆัง ลูกทัวร์เห็นกันไหมคะ หอระฆังที่ตั้งอยู่ข้างกำแพงแก้วด้านข้างพระอุโบสถด้านทิศใต้ มีลักษณะเป็นบุษบกตั้งอยู่บนฐานทักษิณแบบปราง ย่อมุม ไม้สิบสอง ประดับกระเบื้องเคลือบสี ต่อจากฐานปรางเป็นอาคาร ย่อเหลี่ยมประดับกระเบื้องถ้วยภายในอาคารมีบันไดสู่บุษบกก่อนประดิษฐานระฆัง องค์บุษบกประกอบประดับด้วยลายปูน ประดับด้วยลายปูนปั้นลงรักปิดทอง ประดับกระจกเพดานปิดทองฉลุลาย ในปัจจุบันไม่ได้มีการ ย่ำระฆังนี้แล้วนะคะ ลูกทัวร์สามารถถ่ายภาพและชื่นชมได้เลยนะคะ ต่อไปไกด์จะพาลูกทัวร์ไปชมกลุ่มฐานไพทีกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ตรงพระศรีรัตนเจดีย์ซึ่งอยู่ในกลุ่มฐานไพที กลุ่มฐานไพทีคือพื้นลาดด้านเหนือของพระอุโบสถก่อฐานไพทีเป็นฐานยกพื้นขนาดใหญ่ รองรับปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่สำคัญคือพระมณฑป พระศรีรัตนเจดีย์ ปราสาทพระเทพบิดร พระสุวรรณเจดีย์สององค์ และพระบรมราชานุสาวรีย์ค่ะ จุดที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะคือพระศรีรัตนเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานไพทีด้านทิศตะวันตกค่ะ เป็นเจดีย์ทรงลังกาสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามแบบพระมหาเจดีย์ในวัดพระศรีสรรเพชญในพระราชวังหลวงแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงได้มาจากลังกา ต่อมาในคราวฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อย ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เสริมพ่อแก้วรูปทรงพระศรีรัตนเจดีย์และทรงประดับกระเบื้องทองภายนอกทั้งองค์ ภายในองค์พระเจดีย์เป็นห้องโถงกลม ผนังโบกปูนทาสีขาว สอบไปตามความสูงของพระเจดีย์ ตรงกลางห้อยฉัตรสีขาวตรงกับพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งอยู่บนฐานก่ออิฐถือปูนสองชั้น ฐานล่างเป็นรูปแปดเหลี่ยมสี่มุข มีมุมสี่มุข ฐานบนเป็นฐานบัวหงาย องค์เจดีย์มีลักษณะเหมือนกับพระศรีรัตนเจดีย์ทุกประการ ยกเว้นแต่เป็นเจดีย์ที่ลงรักสีดำทั้งองค์ค่ะ ค่ะ จุดสุดท้ายที่ไกด์จะพาไปชมก่อนที่ไกด์จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปชมพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ นั่นก็คือกลุ่มอาคารประกอบ กลุ่มอาคารและสิ่งประดับอื่นๆที่นอกเหนือจากกลุ่มอาคารทั้งสองกลุ่มนะคะ ประกอบไปด้วยหอพระนาค หอมณเฑียรธรรม พระอัสดามหาเจดีย์ ยักษ์ทวารบาล และจิตรกรรมฝาผนังที่พระระเบียง ซึ่งมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้อง เรียงต่อกันยาวตลอดฝาผนังทั้งสี่ทิศ มีเนื้อหาวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ ค่ะ จุดแรกที่ไกด์จะพาไปก็คือ พระอัสดามหาเจดีย์ พระอัสดามหาเจดีย์ หรือพระปรางแปดองค์ ตั้งเรียงกันอยู่หน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ภายนอกพระระเบียง พระมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์นี้นะคะ ไม่ได้ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่นอน ภายนอกพระระเบียงหกองค์ ภายในพระระเบียงสององค์ พระอัสดามหาเจดีย์ เป็นชื่อที่คณะกรรมการอำนวยการปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อฉลองพระนครครบ สองร้อย ปี มีมติให้เรียกชื่อรวมเป็นทางการตามชื่อที่ปรากฏในการบูรณปฏิสังขรณ์สมัยรัชกาลที่สามค่ะ ของพระศรีภูริปรีชา วัตถุประสงค์ในการสร้างพระมหาเจดีย์เหล่านี้นะคะ ก็เพื่ออุทิศพระพุทธเจดีย์องค์หนึ่ง พระธรรมเจดีย์องค์หนึ่ง พระปัจเจกเจดีย์องค์หนึ่ง พระสาวกเจดีย์องค์หนึ่ง พระภิกษุณีสาวกเจดีย์องค์หนึ่ง พระชา ขออภัยค่ะ พระชาทกโพธิสัตว์องค์หนึ่ง พระสงฆ์เจดีย์องค์หนึ่ง และพระยาจักรเจดีย์องค์หนึ่ง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้โปรดเกล้าให้ประดับกระเบื้องเคลือบสีที่พระมหาเจดีย์ทั้งแปดองค์ ส่วนในสมัยรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า เป็นการซ่อมส่วนที่ชำรุดเสียหายแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบแต่ประการใดค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะกลับและจบทริปทัวร์กันในวันนี้ ไกด์จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พิพิ พิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระบรมมหาราชวัง เดิมเป็นโรงกษาปณ์ใช้ผลิตเงินตราเพื่อใช้ในประเทศ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสำนักงานพระคลังข้างที่ดูแลรับผิดชอบตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เป็นอาคารรูปแบบตะวันตก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ยี่สิบห้า ในวาระการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระเทพรัตนสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นพระกองบูรณะจึงขอพระราชทานอาคารโลกศาสตร์มาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น ปืนใหญ่ที่ตั้งแสดงไว้ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาจีน ที่ตั้งไว้หน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ ฉลากลายรดน้ำ รูปพระราชพิธีอินทรภิเษก พระแท่นมนังสศิลาบาทที่นำมาจากสุโขทัย พระแท่นที่ประดับของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งรัชกาลที่สี่ชะลอมาไว้ที่กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นสถานที่คู่บ้านคู่เมืองมายาวนานของสมัยรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน เป็นสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งในประเทศไทยที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและทรงคุ้มค่าเป็นอย่างมาก น่าท่องเที่ยวและหาความรู้ค่ะ สำหรับวันนี้ไกด์แพรก็ขอจบทริปทัวร์พระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามไว้เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ไกด์ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกทัวร์ทุกท่านจะกลับมาใช้บริการบริษัททัวร์ของเราอีกครั้งค่ะ วันนี้ไกด์แพรขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ